สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับผมตัวนี้ ใส่เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งตัวล้อกับยางตัวนี้นะครับผมทำการรีวิวไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยมาทำการรีวิวเพิ่มกับตัวรถนะครับคันนี้นะครับทำการยกหน้าและหลังมาเรียบร้อยด้วยนะครับ กับชุดโช้คนะครับเป็นชุดยก โช้ค Profender นะครับที่เป็นตัวยกขึ้นสูงคันนี้ยกสองนิ้วนะทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ลูกค้าทำการยกมาจากที่อื่น ได้สักพักแล้วแหละ นี่นะครับ ใส่ชุดกล่องโหลดยกมาชุดกล่องยกมาด้วยนะครับพร้อมเซตอะไรของเขาเนี่ยสองนิ้วนะ แล้วก็ ทำการใส่ล้อยางใหม่นะครับผมที่ร้านนครทรัพย์ผมนี่เองนะครับ ที่เราเห็นด้านหลังนะครับจะเป็นล้อ ขอบยี่สิบนิ้วนะครับกว้าง เก้าจุดห้า ออฟ สิบห้าบวกนะครับบวกสิบห้านะครับแล้วก็รัดด้วยยางนะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะครับความสูงไม่ต้องพูดถึง คือ ต้องมีประมาณต้องมีประมาณ สิบสองนิ้วนะจากมือผมเนี่ยขึ้นไปเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้วนะครับเอาเป็นว่าสูงอ่ะสูงมากนะครับ จากความสูงเดิมแล้วนะก็ยังสูงขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของด้านหน้าก็ยกสองนิ้วเหมือนกันนะครับลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ สิบนิ้วมือด้านหน้าเนี่ยประมาณสิบนะครับด้านหลังก็ประมาณ สิบสองนิ้วมือนะครับ ล้อจะเป็นเก้านิ้วครึ่งนะครับออฟ สิบห้านะครับออฟเซ็ตสิบห้าก็เราจะล้นแน่นอนนะครับยางมัน oversize อยู่แล้วสองเจ็ดเนี่ยคือมันอมล้อใช่ไหมพอมันอมล้อปุ๊บมันจะไม่ดึงพอมันไม่ดึงปุ๊บมันก็จะเลยล้นนะครับนี่ จากที่ผมดูจากสายตานะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าล้นอยู่ประมาณสองนิ้ว เพราะว่าเป็น off แค่สิบห้าไงมันไม่ใช่ off ลบสี่สี่อะไรอย่างเงี้ยล้นอยู่แค่ประมาณสองนิ้วนะครับ กำลังอยู่ในเซตที่แบบผมว่ากำลังสวยนะ ถ้าใส่โป่งก็อาจจะเป็นโป่งแค่หกนิ้วก็ยังสวยๆกำลังพอดีนะไม่ต้องโป่งใหญ่มากก็ได้นะครับ ไม่ใส่โป่งก็ยังดูสวยนะครับ อันนี้ส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหลังว่าจะล้นเท่ากันไหม ด้านหลังก็ ผมว่าด้านหลังเหมือนจะล้นกว่านะ สองจุดห้า ป่ะ ประมาณ สองจุดห้า นิ้วหรือไม่ก็สามอ่ะไม่ถึงหรอกประมาณ สองจุดห้า แหละอืม จะทรงโดยรวมคันนี้สวยมากนะครับสวยเลยนะครับกับล้อ งาน K นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูล้อดีกว่า มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อใบพัดงาน K นะครับผม เป็นใบพัดขอบ ยี่สิบ นิ้วกว้าง เก้าจุดห้า นะครับ ออฟ สิบห้า นะครับ ซึ่งออฟเซ็ตโคตรล้นนะครับ โคตร โคตรลึกด้วยนะครับ นี่ เป็นลายใบพัดนะ เป็นลายแบบว่าใบพัด ใบพัดดำนะครับ ผมมีฝากลางให้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงากลึง milling นะครับ กลึงทั้งตัวนะครับ ที่เห็นเงินเงินเนี่ยคือกลึงทั้งหมดนะครับ งาน K นะครับ เค เอ วาย เอส นะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นหมุดนี่ก็เป็นงานกลึงนะครับ เป็นงานกลึงสดเลยนะครับ แล้วก็ความลึกตรงนี้นะครับ ความลึกออฟเซ็ตตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ สี่ นิ้วมือนะครับผม สวยๆเลย แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ตัวล้อกับยางผมรีวิวไว้เรียบร้อยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ล้อตัวนี้ล้อพร้อมยางจบอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าจะจบอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วด้วยยาง Raiden นะครับ Raiden ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ ที นะครับ เป็นกึ่ง เอ ที และ เอ็ม ที ผสมกันนะครับ จะกลายเป็น อาร์ ที นะครับผม ซึ่งมันก็จะเหมาะกับถนนดำและถนนดินได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ เพราะดอกยางก็ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะครับ กับยางเบอร์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะ treadwear สี่ร้อย นะครับ หนึบด้วยนะ เออ treadwear หนึบจัง treadwear หนึบเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะเนี่ย แล้วก็รัดด้วยยางลายที่เป็นแบบว่ากึ่ง เอ ที กึ่งมัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ กำลังสมส่วนนะครับ ลุยได้ทั้งถนนดำและถนนดินนะครับ มีตะกุยขอบให้ด้วยนะครับ นี่ ตัวยางมี rim guard อมขอบล้ออยู่นะ อมสวยๆเลยนะ ป้องกันขอบล้อได้ดีอ่ะ บอกเลย นี่นะครับ สวย อันนี้สวยจริง สวยเลย สวยๆเลย ล้อพร้อมยางชุดนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วแต่เลือกยางเลือกล้อสเต็ป แล้วแต่เลือกได้เลยตามงบประมาณนะครับ จะจบที่ ห้าหกหมื่น ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งสายลุยออฟโรดนะครับ ก็ลองดูว่าลูกค้าเป็นรถรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดเซตให้นะครับ ขอบ ยี่สิบ มันมีใส่ได้สองสเต็ปนะครับ สเต็ปยางเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ ยางใหญ่กว่านี้ก็ยังมีนะครับ แต่ก็ผมว่าอันนี้เป็นสเต็ปที่เหมาะสมนะครับ กับรถที่ยกประมาณ สอง นิ้วนะ พวกรถมิวอง มิวเอ็ก นะครับ อยากใส่แบบนี้หรือว่าตัว ดีแม็ก ก็ใส่ชุดยกเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นโช้คก็เป็นชุดยก ชุดประหยัดก็มีนะครับ โอเคก็เอาไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับฝากร้านด้วยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ